น้องจอย
เจ้า
วันนี้ไอ้หนานเอาเอสเปรสโซ่
น้องจอยเจ้าอันนี้น่ากินเจ้าค่ะน้องหนังงามน่ะนะ
เจ้า
ถ้าบัดถ้าบัดเจ้าของกินเพื่อกำกว้างได้เลยนะ
นี่ค่ะเนี่ย อ๋อไปบอกนี่ไงนี่ครับอันนี้เราค่ะน้องจอย
ไอ้เอา
ในแค่กล้วยหอมนี่ก็ให้ลำแล้วน้องเนาะ
ลามเจ้า
บัดลำเพื่อกับแทบไปเอามาขายอย่างเงี้ยของอีของมอมอทั้งนั้น
ไอ้เอาเอส
แล้วการนี่เราลูกน้องจอยนี่รออันน้องขนมนี่รอนี่พี่แม่นะคุกกี้นี่ให้แต่อันแบบว่านี่ใหม่วันต่อวันนี่เนาะค่ะเนาะ
เจ้าวันต่อวันค่ะ
อืมน้องจอย คุกกี้เนี่ยถ้าเอาไปเลี้ยงเบรกนี่โคตรตายนี่ให้เปิงก็ได้เปิงนะ
เจ้า เปิงเจ้า
อันนี้เอาใส่ขันต้อตานหาวัตถุดิตายนี่ใช่ดี
อืม
อุ้ย
ไอ้แต่ไอ้ทิ้งแค่แต่อ่ะ
มึงไม่กระต่ายกูไม่เห็นมึงสักครั้ง
เพราะนั่นทิ้งแต่ นี่กูจริงตรงกูจะเหมาขนมเบรกน้องจอยนี่ไปเลี้ยงงานโซพิง
เออของมึงกูจะเอาสั่งแค่แก่เดียวนะ
อืม อ๋อกูพูดตื่นหน่อยอีแนม
บอกวันตาย
อุ้ยว่า
ไอ้ต้องมาเจอมันสองคนนี่วันนี้เลยแบบฮะนี่เว้ยเอสเปรสโซ่เย็นเฮ้ยแก้วหนึ่งวู้
เจ้า
ไก่เนี่ย